ข่าวลือหนาหู ค่าตัวรถถังไฟต์รีแมตช์ทาเครุ พุ่งสูงถึง ยี่สิบ ล้านบาท
คอมวย ห้ามพลาด มันทุกศึก เดือดทุกคู่ รวมมวยเด็ดจากทุกเวที ศึกต่อศึก หมัดต่อหมัด ดูมวยไม่อั้น พร้อมรับโปรโมชั่นสุดคุ้มทุกวัน
เปิดศึกมวยไทยไฟต์รีแมตช์ระหว่างรถถังจิตรเมืองนนท์กับทาเครุเซกาวะคู่นี้จะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งในศึก ONE หนึ่งเจ็ดห้า ที่มีกำหนดจัดการแข่งขันในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่สนามอาริอาเกะอารีนากรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น โดยที่ทุกคนรู้กันว่าในศึก ONE หนึ่งเจ็ดสาม รถถังได้พลาดโอกาสขึ้นสังเวียนหลังมีอาการป่วยจนต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล และตัดสินใจถอนตัวชกในครั้งนั้น ส่วนทางทาเครุในศึก ONE หนึ่งเจ็ดสาม เขาได้เอาชนะ ที เค โอ เดนิส พูริช ในยกที่ สอง กติกา kickboxing รุ่นฟลายเวท และได้รับโบนัส ห้าหมื่น ดอลลาร์ ทาเครุหลังจากเอาชนะ เขาได้ออกมาประกาศท้าทายอยากรีแมตช์กับรถถังอีกครั้ง ซึ่งแน่นอนงานนี้รถถังรับคำท้าพร้อมตอบรับที่จะเจอกันในศึก ONE หนึ่งเจ็ดห้า ทางสื่อช่องข่าวต่างๆ ได้ออกมาเปิดเผยค่าตัวของรถถังในไฟต์รีแมตช์กับทาเครุว่า อาจมีค่าตัวพุ่งสูงถึง ยี่สิบ ล้านบาท ถือว่าเป็นตัวเงินที่มากที่สุดในชีวิตของยอดมวยวัย ยี่สิบแปด ปี ตลอดการชกอาชีพของเขา